เลขหมายที่ท่านเรียกไม่สามารถติดต่อได้ในขณะนี้ กรุณาติดต่อใหม่อีกครั้งค่ะ เฮ้อ เบื่อจัง ช่วงนี้พี่เอกงานยุ่งซะเหลือเกิน งานยุ่งจนน่าน้อยใจ ดีนะที่ทำงาน ถ้ารู้ว่าเหลวไหลแล้วก็น่าดู แต่บางทีฉันก็รู้สึกเหงา แล้วก็เบื่อ ฉันอยากมีโมเมนต์กุ๊กกิ๊กคู่รักแบบคู่อื่นบ้าง ช่วง 3-4 เดือนมานี้ พี่เอกยุ่งมาก บางทีไม่ได้คุยกัน 3-4 วันก็มี ฉันเริ่มจำไม่ได้แล้วว่าครั้งสุดท้ายที่ไปดูหนังกินข้าวมันเมื่อไหร่กันนะ จากที่เริ่มเข้าใจว่าเรื่องงาน ฉันเริ่มน้อยใจ เริ่มไม่เข้าใจ ฉันรู้สึกเหมือนกับว่าชีวิตเขาที่ไม่มีฉันเขาก็อยู่ได้ ฉันตัดสินใจถามเขาว่ายังอยากมีฉันอยู่ในชีวิตอยู่ไหม ฉันคิดว่าถ้าถามแล้วเขาตอบว่าไม่ ฉันคงเจ็บ แต่มันก็ยังดีกว่าฝืนคาราคาซังกันแบบนี้ แต่คำตอบที่ได้จากเขาคือที่เขาทำงานหนักและยุ่งขนาดนี้ เพราะเขาอยากแต่งงาน โอ๊ย พอได้ยินเนี่ย อาการน้อยใจก็หายเป็นปลิดทิ้งเลยล่ะ ฉันลองคิดดูว่าที่ผ่านมาก็คงมีเรื่องเดียวที่เขาทำให้ฉันน้อยใจ เรื่องอื่นไม่เคยมีเลย เพื่อนเขาเคยบอกฉันว่าทำไมถึงเอาแต่คิดน้อยใจที่เขาไม่มีเวลาให้ เขาทำงานหนักมาก ทำไมไม่คิดว่าเวลาว่างทั้งหมดที่เขามี เขาให้ฉันไปหมดแล้ว ทุกเวลาว่างของเขามันเป็นของฉันทั้งหมด ฉันไม่อยากจะเปรียบเทียบหรอกนะ แต่เขาคือผู้ชายที่ดีที่สุดเท่าที่ฉันเคยคบมาเลยล่ะฉันไม่เคยคบคนที่มีความคิดเป็นผู้ใหญ่ คอยดูแลฉัน และทำให้ฉันที่ไม่เชื่อในความรักกลับมาศรัทธาในความรักได้อีกครั้ง ทุกครั้งที่ฉันต้องทำโอทีมีงานด่วน แทบไม่มีสักครั้งที่เขาปล่อยให้ฉันกลับเอง ไม่ว่าจะ5 ทุ่ม เที่ยงคืน หรือแม้แต่ตีหนึ่งตีสอง ถ้าเขาโทรมาแล้วฉันยังอยู่ที่ทำงาน เขาจะวนรถกลับมารับฉันทันที ทั้งที่บ้านฉัน บ้านเขา และที่ทำงานมันคนละทางกันอย่างสิ้นเชิง นี่ก็คงเป็นเรื่องดีอย่างหนึ่งที่เขางานยุ่ง มันเลยทำให้เวลาเลิกงานของเขากับตอนทำโอทีของฉันมันทำให้เรายังได้เจอกัน หลังๆมาคงเป็นเพราะฉันไม่เคยได้รับความรัก ความเอาใจใส่แบบนี้ เลยทำให้ฉันอยากเจอเขา อยากอยู่กับเขา อยากมีโมเมนต์กระหนุงกระหนิงกันบ้าง ซึ่งเขาก็คงรู้ เขาเลยจะตามฉันไปทริปภาคเหนือกับเพื่อน ทั้งที่งานเยอะมากสุดท้ายเขาลางานแล้วก็ตามฉันมา ฮ่าโลกของคนมีความรักที่อบอุ่นมันเป็นอย่างนี้นี่เองหลังกลับจากทริปฉันตั้งใจว่าจะไม่งอแงงี่เง่าใส่เขาอีกเพราะเขาเหนื่อยจากงานมากแล้วฉันไม่อยากให้เขามาเหนื่อยเพราะฉันอีก เอ๊ะใครกันนะมากดไลค์รัวๆขนาดนี้ฉันจำได้ว่าผู้หญิงคนนี้เคยมาไลค์ฉันอยู่หลายครั้งแต่ไม่เคยรัวขนาดนี้ฉันเลยลองเข้าไปดูมีเพื่อนร่วมกันหนึ่งคนคือพี่เอก และแล้ววันที่ไม่คิดว่าจะเป็นวันสุดท้ายก็มาถึงวันนั้นเขามารับฉันไปทำบุญแล้วเลยไปกินข้าวด้วยกันก่อนที่จะมาส่งฉันที่บ้านฉันเลยแกล้งแหย่เขาวันนี้ใครอะกิ๊กเธอเหรอไหลรัวเลยนะ จะบ้าเหรอรุ่นน้องที่ทำงานฉันเลยบอกไปขำๆดีนะนึกว่ากิ๊กงั้นจะตามไปเผาที่ทำงานให้ดูก่อนแยกจากกันฉันได้แต่ถามเขาซ้ำๆว่าสำหรับเขาฉันเป็นอะไรเขาตอบกลับมาว่าฉันเป็นคนพิเศษคนเดียวของเขาและเขาไม่ได้มีใครมีแค่ฉันเพียงคนเดียวเท่านั้นแต่คืนนั้นสิ่งที่ทำให้ฉันขำไม่ออกก็ตามมาไม่รู้อะไรดลใจให้ฉันเข้าไปดูใน IG ของผู้หญิงคนนั้นอีกรอบผู้หญิงคนนั้นลงรูปคู่กับพี่เอกแม้จะเป็นแค่เสี้ยวหน้าเขาที่เห็นแค่ปากกับหนวดฉันก็จำได้ว่านี่ล่ะคนของฉันฉันเริ่มได้กลิ่นไม่ดีเพราะกับฉันเขาแทบไม่เคยมีรูปคู่เลยเพราะเขาไม่ชอบและไม่ต้องรอให้สงสัยนานสักพักผู้หญิงคนนั้นก็ทักเมสเสจมาแล้วเราก็คุยกัน ถ้าคุณคิดว่าจะมีการด่าทอเหมือนในละครนั่นไม่ใช่เลยน้องถามฉันว่าฉันเป็นอะไรกับพี่เอกฉันบอกไปว่าแฟนน้องบอกว่าเขาก็เป็นแฟนพี่เอกเหมือนกันตอนนั้นโลกที่บอกว่าสดใส มันกลับมาพังทลายอีกครั้งระหว่างที่เราคุยแลกเปลี่ยนข้อมูลฉันไม่เคยคิดมาก่อนในชีวิตว่าฉันจะต้องมาแลกเปลี่ยนข้อมูลกับแฟนของแฟนว่าแฟนฉันโกหกอะไรบ้าง แล้วสายพี่เอกก็โทรเข้าน้องคนนั้นซึ่งน้องประชุมสายแล้วให้ฉันเงียบ คำแรกก็เหมือนมีดกรีด เขาบอกว่า คิดถึง ทั้งๆที่เขาไม่เคยพูดคำนี้กับฉันเลย ฉันได้รู้อะไรมากมายที่เขาบอกว่างานยุ่งหลังเลิกงานเขาจะต้องพาน้องไปกินข้าวรับส่งที่บ้านให้เสร็จก่อนแล้วค่อยวนมารับฉัน <laughs> ขยันปะล่ะที่เขาต้องบินตามไปทีหลังก็เพราะว่าต้องรอส่งน้องคนนั้นไปเที่ยวต่างประเทศก่อนแล้วค่อยตามมายังมีอีกนะวันเกิดฉันเขาก็ไปเลือกเค้กกับน้องคนนี้นี่แหละบอกว่าซื้อให้เซอร์ไพรส์แฟนรุ่นน้องเราเจอกันแค่อาทิตย์ละครั้งหรือส่วนมากจะเจอกันเพราะเขามารับฉันกลับบ้านแต่เปล่าเลยเขาไปเจอผู้หญิงคนนั้นทุกวันหลังเลิกงานแต่เขาบอกฉันว่างานยุ่งมีประชุม บอกตรงๆว่าข้อมูลหลายอย่างที่ประดังประเดเข้ามามันทำให้ฉันเจ็บเจ็บแบบไม่มีอะไรจะพูดได้มากกว่านี้ดูจากการกระทำและคำพูดก็ไม่ต้องถามให้เจ็บว่าเขาจะเลือกใครแต่ฉันไม่เข้าใจเขาทำแบบนี้ได้ยังไงตอนที่เขาสัญญาจะไม่ทำให้ฉันเสียใจ จะอยู่ดูแลฉัน ขอให้ฉันให้โอกาสให้เขาได้ดูแลยังไม่รวมกับเรื่องแต่งงานคงเป็นเรื่องเดียวที่เขาไม่ได้โกหกเขาบอกเขาอยากแต่งงาน แต่ไม่ได้บอกว่าอยากแต่งกับฉัน มีแต่ฉันที่มันโง่คิดไปเอง ตอนนี้ฉันมีตัวเลือกแค่ตัวเดียวเท่านั้น คือเดินออกมาเพราะถึงแม้เขาจะเลือกฉัน ฉันก็คิดภาพที่ต้องคอยคบแบบหวาดระแวงคอยเช็คโทรศัพท์คอยตามอินสตาแกรมว่าจะมีความสุขยังไงไม่ออกเลยฉันไม่รู้หรอกว่าน้องผู้หญิงคนนั้นจะเลือกอะไรเพราะเขาก็ดูรักพี่เอกมากซึ่งฉันไม่แปลกใจถ้ามีคนมาทำอะไรให้ขนาดนั้นไม่รักก็แปลกแล้วเขาบอกน้องว่าเขาจะหยุดทุกอย่างเพราะเขารักน้องคนนั้นจริงๆฉันก็ขอให้ทั้งคู่โชคดีให้เขาเลิกได้จริงอย่างที่บอกอย่าให้มีใครต้องมาเสียใจเพราะความไม่รู้จักพออีกเลย ความเสียใจของฉันไม่ใช่การนอกใจหรือการโกหกที่มันเป็นเหตุผลพื้นฐานที่ทำให้เราเลิกกัน แต่ความเสียใจทั้งหมดที่มีคือเขาเหยียบย่ำความเป็นห่วงความจริงใจความใส่ใจความดีและความเข้าใจ ที่ฉันมีให้เขามาตลอด